ด็อกเตอร์คะ อันนี้เรียกว่าอะไรคะ
อ๋อ แถวบ้านอ้ายเป็นฮ้องบักขนัดครับ
ภาษาอีสานเรียกว่าอะไรคะ
บอกนัดค่ะ
ที่สุราษฎร์เรียกว่าสับปะรด
ผมคนตรังบ้านผมก็เรียกยานั้น
อะไรนะ
ยานั้น
เราเป็นคนกรุงเทพอ่ะ อันเนี้ยบ้านเราเรียกว่าสับปะรด
บ้านผมเรียกว่า pineapple
อร่อย
เพื่อนเพื่อนญาติญาติถ้าเห็นใจช่วยทำเฉยเฉยอย่าถามอีกเลย ไม่มีใครอยากเอ่ยเรื่องอย่างนี้ ก็ได้แต่ฝืนยิ้มทั้งที่หัวใจปริ่มไปด้วยน้ำตา ลบเลือนด้วยเสียง